ฉันบีเพื่อนของฉันชอบยืมของฉันไปใช้
บีฉันขอยืมเกงในแกหน่อยสิพอดีของฉันขาด
ฮะ ยืมเกงในเนี่ยนะแกจะบ้าเหรอ
โอ้ยเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วทำไมเรื่องแค่นี้ให้กันไม่ได้ เดี๋ยวฉันคืนนะ
ก็ได้ แต่ ไม่ต้องคืนแล้วนะ ฉันคงไม่ใช้แล้วอะ
อุ๊ย ดีเลยฉันจะไม่ต้องซื้อใหม่ ขอเพิ่มอีกสักตัวได้ปะ
ผมบาสเพื่อนผมชอบแย่งทุกอย่างที่ผมกิน จน เฮ้ย มึงกินของกูอีกแล้วเหรอวะ
ก็ของมึงอะมันน่ากินกว่าของกูนี่ สลับกันนะ
มันได้เหรอวะทำไมไม่ซื้อแดกเองอ่ะมาเอาของกูไปแบบนี้ได้ยังไงวะ
โนบาสเพื่อนรัก
เอ้าที่รัก
อ้าวคุณ
บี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 
บาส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 
<laughs> พอดีเลย วันนี้ฉันกับแฟนขอกินข้าวบ้านแกนะ
เออใช่เพราะว่าที่บ้านกูไม่มีอะไรกินว่ะ
อุ๊ยบีจานกับช้อนส้อมบ้านแกนี่มันสวยจริงเลยอ่ะฉันขอยืมไปกินข้าวที่บ้านหน่อยนะ
ฮะ จานกับช้อนส้อมแกยังจะยืมฉันอีกเหรอ ของเก่าแกยังไม่คืนเลยนะ จนบ้านฉันอะไม่มีจานจะกินข้าวอยู่แล้ว
นะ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 เพื่อนกันอะอย่าห่วงของกันเด็ก
เออ เอามาคืนด้วย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เอาไปด้วยนะมีกันสองคนนะ
มึงทำอะไรวะแฟรงค์
ก็ของมึงน่ากินกว่าของกูอ่ะ
ข้าวเหมือข้าวกูมาจากหม้อเดียวกันเปล่าวะ
อ๋อเหรอ แล้วของมึงน่ากินกว่าของกูอ่ะ
ที่รักรีบกินเร็วฉันจะเอาจานของคุณด้วย
จ้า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 
มึงอีกแล้วเหรอวะ
เออกูขอกินหน่อยว่ะกูคอแห้งเนี่ย เชี่ย น้ำอะไรวะไม่ใช่น้ำชาเหรอ
ก็ไม่ใช่อะดิเป็นไงวะรสชาติเป็นไง
เหมือน
ก็ใช่อะดิ
เฮ้ยบาส มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ก็เห็นมึงชอบกินของของกูนี่กูเลยมึงกินเป็นไง ชอบปะ
แม่ง
คนแบบมึงอะสมควรโดนแบบนี้ได้แฟรงค์
มอน คืนเสื้อตัวนี้ฉันมาเลยนะแกยืมฉันไปหลายปีแล้วตอนนี้ฉันจะเอาคืน
ตอนนี้เลยเหรอ
เออตอนนี้ถอดออกมา เร็วๆ เร็วเร็ว
มน ถอดกระโปรงตัวนี้ออกมาเลยนะ นี่แม่ฉันด่าจะตายอยู่แล้วว่าทำไมแกไม่ยอมคืนสักที
ใช่เวลาไหมนี่แพน
มน แกถอดกางเกงในที่แกยืมฉันไปมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ยืมของของใครก็ต้องคืน ถ้าใช้คำว่ายืมก็ต้องรู้จักคำว่าคืน
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ